พบกับรายการอุตสาหาธรรม รายการที่จะมาชวนทำความรู้จักกับสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเราในแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เปิดเผยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมไทยที่เราจะมาย่อยให้เข้าใจและเห็นภาพเส้นทางการพัฒนาและการเติบโตของแต่ละอุตสาหกรรมที่ล้วนมีส่วนสำคัญกับเศรษฐกิจไทยให้มากขึ้น พร้อมสอดแทรกเทคนิคและมุมมองรวมถึงบทวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถที่จะนำไปใช้ในการต่อยอดหรือพัฒนาธุรกิจและการทำงานในอนาคต เพราะต่อจากนี้ไปอุตสาหกรรมจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวคุณอีกต่อไป
สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการอุตสาหธรรมครับรายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอุตสาหกรรมของประเทศไทยซึ่งที่แท้จริงแล้วเนี่ยอยู่รอบๆตัวของพวกเราครับ โดยในครั้งนี้ครับผมและทีมงานอุตสาหธรรมพาทุกคนออกมานอกสถานที่กันครับซึ่งถ้าพูดถึงสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยนึกถึงแอร์ที่เย็นๆฉ่ำๆเลยแหละครับซึ่งในครั้งนี้นั่นเองครับผมก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเบื้องหลังของการผลิตเครื่องปรับอากาศหรือว่า Air Conditioner หรือที่เรียกกันว่า แอร์ นั่นเองครับหลายคนคงยังไม่เคยรู้นะครับว่ากว่าจะมาเป็น แอร์ หนึ่งตัวเนี่ยมันมีส่วนประกอบที่ต้องนำมารวมกันมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นเลยนะครับและในครั้งนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูกระบวนการผลิตแอร์กันครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
อุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้บริโภค ทั้งผู้บริโภคในครัวเรือนและผู้บริโภคในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งนี้จากการรวบรวมข้อมูลโดยกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็น สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พบว่าในไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน Condensing Unit มียอดการจำหน่ายในประเทศจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ เครื่อง เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จำหน่ายได้เพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เครื่อง คิดได้ว่ามีอัตราการขยายตัวอยู่ที่ แปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน Fan Coil Unit ในไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มียอดการจำหน่ายในประเทศจำนวน สี่แสนสองร้อยหนึ่ง เครื่อง เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันปีก่อนหน้าที่จำหน่ายได้เพียง สามแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เครื่อง มีอัตราการขยายตัวสูงถึง เก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริษัท พี พี เจ Engineering ครับพูดชื่อนี้อาจจะยังไม่คุ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่าที่นี่คือผู้ผลิตแอร์ยี่ห้อ Star Air ต้องร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมครับเพราะว่าที่นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศของคนไทยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเลยครับแล้ววันนี้ผมก็จะพาไปดูกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบไปดูกันครับ โดยในครั้งนี้ครับ คนที่จะพาเราเข้าไปเยี่ยมชมแบบ Exclusive ครับ ก็คือคุณไพรัตน์เอื้อชูยศครับ ประธาน พี พี เจ Engineering จำกัดนั่นเองครับ
สวัสดีครับคุณธีระสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไพรัตน์ครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่จะพาเราเข้าไปชมครับ วันนี้เจ้าของพาชมเองดูได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมจะเรียนเรียนเชิญคุณธีระเนี่ยไปชมทุกจุดของบริษัท พี จี เจ เลยนะครับ ที่ ลายผลิตทั้งหมดนะครับ
โอเค งั้นเราไปดูการผลิตแอร์กันเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากเชิญเชิญครับ
ครับ
นี่เป็นห้องดีไซน์ห้อง ออกแบบ เป็นไงสวัสดีครับ พวก blower พวกนี้เราก็ทำเองนะ blower พวกนี้ ทำเองเวลาไปประเทศที่มันร้อนอ่ะ
ครับ
เราก็ควรจะใช้แบบนี้ถ้าใช้พลาสติกมันอาจจะ ให้ตัวแล้วอ่อน แล้วสุดท้ายก็หลุด เพราะมันอ่อนตัวแล้วมันแกว่ง
ใช้ blower ที่เป็นโลหะ
บางทีมันทนไม่ได้
ครับ
ทนความร้อน
จริงๆก็คือที่นี่เราออกแบบและผลิตประกอบได้แทบจะทุกชิ้น ที่อยู่ในเครื่องปรับอากาศหนึ่งตัว
ใช่ใช่ ขาดคอมเพรสเซอร์กับมอเตอร์พัดลม อย่างเดียวนอกนั้นเราก็ทำได้หมดละ
เพราะตรงนั้นมันซื้อสำเร็จรูปก็ได้ แต่ว่าสำคัญจริงๆ
ซื้อได้แต่ถ้าเรา
คืองานออกแบบของเราใช่ไหมครับ
แต่ มอเตอร์หรือคอมเพรสเซอร์เนี่ยมอเตอร์ยังไม่เท่าไหร่แต่คอมเพรสเซอร์เนี่ย ทำแล้วต้องมี อาร์ แอนด์ ดี ตลอด ถ้ามันเปลี่ยนรุ่นปุ๊บต้องเปลี่ยนให้ทัน
แล้วเรายังมีงานที่ต้อง
ใช่
ออกแบบนี่เข้ามาเยอะไหมครับ
เนี่ย ใช่ออกแบบมาตลอดนะครับเนี่ยแบบเนี่ย
คือทำทุกวันเลย
เข้ามาเยอะมากใช่ทุกวัน เดี๋ยวประเทศนู้นอยากได้นี้ประเทศนี้อยากได้นี้ยี่ห้อนี้อยากได้นี้อะไรอยากได้นี่นะเราต้อง
โมเดลเดียวแล้วขายยาวๆไม่มีแล้วใช่ไหมครับ เปลี่ยนเรื่อยๆเลยเหรอครับ
มันก็มีมีถ้าตัวเป็น mass อ่ะถ้าคุณภาพมันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องละเดี๋ยวเขาก็จะไปไต่เรื่องอื่นต่อ มันไม่มีวันหยุดตราบใดที่ยังทำอยู่ เราต้อง action ตลอด
เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็น โอ อี เอ็ม อย่างเดียวแล้ว เรามีดีไซน์ให้ด้วย
ใช่ ถูกถูกถูก เครื่องตัวเดียวเนี่ยร้อยกว่าล้าน
ครับ
แล้วทำได้หมดเลยเข้าเป็นม้วนออกเป็นชิ้นเลย
ทั้งตัด
และ
พับ
ใช่
เจาะ
ทุกอย่างแล้วก็ เข้าห้องพ่นสีเลย เครื่องจักรแต่ละตัวเวลาเนี่ยก็ยังทันสมัยอยู่หมด
ครับ แต่ว่าจริงๆ
เราจะ
ตอนนี้นี่เรามีจุดขาย หลายเรื่อง แล้วก็ยังมีโอกาสโตได้อีก อาร์แอนด์
ใช่ใช่
ดีเราก็มี
ใช่
ออกแบบได้
ใช่
ตอนนี้เราก็ผลิตแข่งขันได้ แล้วเรายังสามารถลดต้นทุนลดเวลาลงได้อีก
ถูก เมื่อกี้ที่คอยเราอะเมื่อก่อนมันยาวใช่ไหมใช้มอเตอร์สามตัว พอเราดัดเป็นรูปตัวยูปุ๊บเราใช้มอเตอร์ตัวเดียว เราประหยัดมอเตอร์ไปสองตัว เราประหยัดใบพัด เราประหยัดไฟ ทุกอย่างเราประหยัดหมดเลย แล้ว capacity สูงขึ้น
เมื่อก่อนนี้บางทีเราคิดว่าเรื่องเครื่องปรับอากาศนี่ต้องนำเข้ามาจากญี่ปุ่น จริงๆอยู่ในบ้านเราเราเก่ง
ญี่ปุ่น ใช่ใช่เนี่ยนี่เป็นยี่ห้อของอเมริกา
ครับ
เรียกไดฮัมบูดไดฮัมบูดดีดีบีเนี่ยไดฮัมบูดแล้วก็มีสตาร์นี่พวกแอร์ใหญ่
อ๋อ
เราผลิตเยอะหลายหลากมาก เราสามารถทำได้ถึงหกเมตร ยาว นี่เครื่องตัดอันนี้เครื่องตัด อันนี้เครื่องพับ
ครับ
ยาวได้หกเมตร แต่จริงแอร์อย่างมากสี่เมตรกว่า ก็ บี ยู เยอะมากแล้ว
คือใหญ่ขนาดนี้ก็มีคนมาจ้างเราทำเราค่อยส่งกลับออกไปประเทศเขา
มีครับ ทำได้แล้วคอยเราก็ทำได้หมด
ครับ
เนี่ยคอยเราผลิตปุ๊บใส่ปุ๊บเสร็จเลย นี่พวกเราเป็นมีเขาเรียกว่าเป็นน็อกดาวน์ละ
ครับ
ค่อนข้างจะเป็น mass ละ นั่นเนี่ยทำให้เนี่ยพ่นแล้วเวลาสีมันร่วงลงไปใช่ไหมมันก็สามารถกวาดเข้าไปที่ไซโล แล้วมันก็ล่อนแล้วก็กลับมาพ่นใหม่ สีมันก็ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องจักรของสวิตเซอร์แลนด์
ใช้หุ่นยนต์เลย
ใช่ใช่
ต้องพ่นเป็นละอองมันจะได้บางเท่ากันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เท่ากันหมดแล้วอบเสร็จก็ขึ้น line assembly นู้นเลย
ครับ
ทำนู้นได้ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องเอ่อทำ ดัดแป๊บ เอ่อเขาเรียก hairpin ดัดแล้วก็เพื่อจะมาร้อยในในในฟิล์มได้นะครับพวกนี้ทำให้เราทำได้เสถียรมากแล้วดัดพวกนี้ละเอียด มากแล้วทำเวลามันจะนั้นมันจะร้อยกับอลูมิเนียมอ่ะ มันเข้าไม่ได้นะไม่แม่นตัวนี้จะทำให้เราเสียของ
ก็คือต้องตัดให้แม่น
ใช่ใช่ใช่มันต้องละเอียดมาก
hairpin ก็คือตัวท่อทองแดงที่เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับ อันนี้เป็นตัวดัดข้องอเวลาเราดัดแล้วตรงหัวปลายสองอันอ่ะมันไม่มีตัวคอดแล้วน้ำยามจะวิ่งเข้าหากันไม่ได้ตัวนี้ต้องคอดแล้วเชื่อม แล้วก็วิ่งได้หมด
เพราะท่อทองแดงมันต้องขดไปขดมา
ใช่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 แล้วตัวนี้เป็นตัวเชื่อมเข้าหากันตัวนี้จะได้ดัด
ครับ
ดัดได้ นี่เป็นเงินเชื่อม
ครับ
เวลามันวิ่งผ่านปุ๊บมันก็จะละลายเลย
อืม
ตัวนี้ จะทำให้มันละเอียดขึ้นอะไรพวกนี้พร้อมทุกเรื่อง นะครับ
แล้วเวลาเราเลือก supply ท่อทองแดงนี่เราต้องดูตรงไหนครับว่าที่นี่เป็นของคุณภาพดี
เราต้องเอามาลองสเต็งมันได้ไหมมันแตกไหมมันแคกไหมมันขาดไหมเราก็จะไปดูเครื่องทำฟิล์มคอยตรงนี้ที่ตรงนี้เลยครับเชิญเลยครับ เราเป็นเป็น die ที่พิเศษ
อืม
เวลาปั๊มเห็นไหมมันจะเป็นร่อง
อืม
เล็กๆเห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วตัวนี้ collar ตัวนี้เวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยจะแตกไม่ได้
อืม
ถ้าแตกเมื่อไหร่เนี่ยเรา expand ตัวนั้นอ่ะมันก็จะเบ่ง
โอ
มันก็ไม่แน่น
้ ครับ
ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะแน่น ถ้ามันแตกเมื่อไหร่มันนี่มันก็บานออก มันก็จึงไม่แน่น มันทำให้ heat transfer ไม่ดี
อืม
แอร์มันจะดีเนี่ยของเราพอเป็นตัวนี้ร่องปุ๊บมันจะระบายได้ละเอียดขึ้น
ครับ
พอละเอียดขึ้นเนี่ยมันจะความเย็นจะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็แต่ถ้ามันไม่ดีก็ประหยัดไฟน้อยลง
ใช่ใช่แล้วก็ความเย็นก็จะลด
ครับ
แล้วก็แป๊บที่ร้อยขึ้นไปเนี่ยแป๊บนี่ก็จะเป็น inner groove inner groove ก็คือเป็นเกลียว
ครับ
มันก็จะวิ่งเหมือนลำกล้องปืนน้ำยาจะวิ่งได้เร็ว มันก็จะความเย็นจะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยของเราจะสู้แข่งขันทุกทุกยี่ห้อได้
โอ้นี่มันบางมากเลยนะครับเนี่ยไล่เศษเศษนี่อะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นอลูมิเนียม เราจะมีอยู่สามส่วน
ครับ
ก็มีในในในโรงงานนี้จะมีอลูมิเนียม มีทองแดง แล้วมีเหล็ก
อืม
สามส่วน พวกเนี้ยแต่ละส่วนของเราเนี่ยอ่ามันมันกลับไปหลอมแล้วก็กลับมา revise ทำใหม่ได้ มันมีนั้นมันไม่ไม่ได้เสียเศษอะไรเลย
ครับ
เป็น scrap พวกนี้ก็มามาทำใหม่ได้หมดนะครับ
อ๋อก็คือรีไซเคิลได้
ได้รีไซเคิลได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับแบบนี้
นะฮะ
รีไซเคิลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับ
ได้ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แต่ทองแดงเนี่ยโดยมากไม่ได้ขายเอาไปทำบุญ
ครับ
เอาไป <laughs> หล่อพระ
อ๋อ
ตามวัด วัดไหนมาขอก็ให้ไป
อ๋อเป็น circular economy แบบไทยๆนะครับ
ใช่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 
และอย่างไอ้เครื่องนี้ตอนนี้มันกำลังทำกระบวนการอะไรอยู่
ถ้าเครื่องตัวนี้ทำหน้าที่ทำหน้าที่เบ่งเบ่งแป๊บทองแดงให้มันขยายให้มันแน่นกับซีลคอยล์ถ้าถ้ามันไม่แน่นเนี่ยมันจะ heat transfer ไม่ได้ คุณภาพมันจะไม่ได้ เพราะว่าความร้อนมันจะวนอยู่ตรงนั้น หรือความเย็นจะวนตรงนั้น มันไม่ออก
ถ้ามีช่องว่าง
ใช่ถ้ามีช่องว่างมันต้องให้แน่น รัดให้แน่น แล้วคอยมันจะ heat transfer ระระบายออกไปได้ ตัวเนี้ยถ้าเป็นเครื่องที่ดีที่สุดละใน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 ประเทศไทยตอนนี้นะครับ ตรงนี้ดีมาก
คือเทคโนโลยีของเราดีที่สุดในไทยตอนนี้เลย
ดีที่สุดละตอนนี้ดีมากแล้วนะ
ครับ
แผนกนี้เป็นแผนกเช็ครั่วของคอย
อืม
test ดูว่าตรงไหนที่มันมีรอย crack ไหมอะไรไหมถ้านั้นมันก็จะได้ทำซ่อมในนี้ทีเดียวแล้วก็จบแล้วก็เข้ากระบวนการเข้าไปประกอบได้
แล้วเทคนิคเวลาเราเช็คว่ามันรั่วไหมนี่ใช้วิธีการอะไรอะครับ
อัด pressure เข้าไปร้อยห้าร้อยปอนด์
ห้าร้อยปอนด์
ความ pressure ห้าร้อยปอนด์แรงมาก
ก็คือต่อให้รูเล็กๆแค่ไหนเราก็ต้องรู้ให้ได้
ก็ออกต้องออกแล้วอ่าแล้วก็จริงๆอ่ะใช้จริงๆอ่ะสองร้อยกว่าปอนด์สองร้อยกว่าปอนด์นี่เราเช็คห้าร้อยกว่าปอนด์เนี่ย safety มาก
แล้วเวลาเช็คนี่เช็คทุกชิ้นเลยหรือเปล่าครับ
ทุกชิ้นทุกชิ้นไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สุก
น้อยไม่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 
อ๋อ
เดี๋ยวไปเห็นที่โรงงานข้างนอกอีกเนี่ย ที่เวลาลายประกอบอ่ะนั่นอีก test อีกร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
test หลายสาม step
คือ quality assurance เลยรับประกันเลยครับ
แน่นอนชัวร์เลย เพราะว่าถ้ากลับตัวหนึ่งน่ะกลับหมด
อ๋อ
ทั้งหลอดเลยทั้งหลอดเลย
ถ้าเราส่งออกไปถ้าเขาเจอตัวหนึ่งเสีย
พันพันตัวก็คืนพันตัว แล้วกลับมา
ทำ
test ใหม่ทั้งพันตัว
ให้ชัวร์ที่สุดไว้ก่อน
ถูกถูกกลับไม่ได้ค่าค่าขนส่ง
ครับ
<laughs> เป็นเรื่อง แล้วที่สำหรับที่จริงๆแล้วคือค่าคนค่าใช้จ่ายมันไม่เป็นไรแต่ว่าชื่อเสียงและคุณภาพอะไรพวกนี้
จริงฮะ อ่าเพราะเราแปะป้าย Made in Thailand เขาเชื่อเพราะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
Made in Thailand
ใช่ใช่
ครับ
เวลาที่เรางานออเดอร์เราได้ทุกวันนี้เพราะว่า ของเราไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเชื่อมเขาเรียก header เพื่อจะเวลาคอยมาแล้วมันจะไม่มีทำอาการ flow ของน้ำยา
ครับ
ว่ามัน มันออกมากี่ circuit มันก็จะแยกกันหัวมาแต่มันเข้า มารวมกันแล้วออกทางเดียวกลับทางเดียวมาทางเดียว
อืม ครับ
แล้วมันเวลาจ่ายจ่ายหลายทาง เนี่ยเข้ามาปุ๊บก็จะจ่ายหลายทางดูดกลับไปหลายทาง หัวฉีดก็จะเป็นอย่างเงี้ยถือว่ามันมีห้า circuit อย่างเงี้ย
ครับ
เวลาทางกลับก็กลับห้า circuit เหมือนกันมาก็มาห้า circuit ไปกลับอย่างละห้าพวกนี้เรามีพวกนี้เราเป็นต่อไปอนาคตเนี่ยน่าจะเป็น robot หมด พนักงานก็จะไม่ค่อยใช้ละ
ก็ตอนนี้ก็คือช่างเชื่อมต้องใช้ช่างฝีมือ
พวกนี้ ใช่ใช้ฝีมือนี่เราก็ต้อง train แล้วพวกนี้ พวกนี้เห็นไหมจะได้ไม่ไม่มีกลิ่นแก๊สเลย
ครับ
พวกนี้เป็น เฟส fresh area
อืม
ลมลมดีเข้ามา
อืม
มาเป็นมาตรอากาศตัดแล้วก็ลมกลับลมเสียขึ้นข้างบนนี่
อืม
เนี่ยลมเสียเข้าไปในท่อนี้เลย
อ๋อนี่ตรงนี้มี ventilation อันนี้อยู่
ใช่ นี่อยู่คนของเราจะได้ไม่ป่วย
จริงๆในโรงงานนี้เดินมานี้ไม่ค่อยมีเรื่องกลิ่นเท่าไหร่นะครับ
ไม่มีไม่มีเลยเขาเราเราเป็นเป็นโรงงานที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่าง
ครับ
แล้วเวลาออกไปข้างนอกก็จะเป็นเป็นสวนเป็นอะไรหมด รอบโรงงานเนี่ยเป็นสวนหมดตรงนี้ห้าสิบสามไร่
ครับ ห้าสิบสามไร่
นะฝั่งนู้นสิบไร่
พื้นที่ส่วนใหญ่ของโรงงานเนี่ยมันจะใช้กับกระบวนการอันไหนเยอะที่สุดครับ
นี่แหละขบวนการผลิตการประกอบเก็บวัตถุดิบ ใช้เยอะมาก
ครับ
ห้าสิบสามไร่ตอนนี้ไม่มีที่สร้างแล้ว <laughs> เต็ม
โอ
เต็มหมดสร้างเต็มหมดครับตัวนี้ทำพวกนี้เราก็จะทำลายเองมี
้
jig มีอะไรถ้าไม่ทำ jig ทำอะไรเนี่ยพอเวลาเราเข้ารูเห็นไหมที่ปั๊มคอยอ่ะที่เป็นรูเส้นๆออกมาเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ตรงนะมันเข้าไม่ได้เลย
อ่าต้องมี jig นะเพื่อให้จับ fixture ให้มันแม่นๆ
นะไม่ใช่มันแม่น แม่นเลย center ให้แม่นเลยตัวนี้มันก็จะโอเคได้หมด
ครับ
นี่ทำนี่เขาเรียก scroll compressor
ครับ
ถ้าเราจะทำต้องมีเงินสองหมื่นกว่าล้าน
ทำไมแพงขนาดนั้นครับ
โห พวกนี้ พวกไอ้เขาเรียกว่ามาตรฐานมันสูงมาก พวก ไอ ดี มันเนี่ยต้องสุดยอดคิดออกมาเนี่ยเมื่อก่อนเขาล็อกสเปคได้ถึงถึงสิบปีนะ
ครับ
ผมเอาเครื่องจักรเข้ามาเยอะๆถ้าทำอะไรอะไร เราก็บอกว่าก็ ต้อง คอยดูไปว่ารายรับเราที่เข้ามาเนี่ยมาจากอะไรบ้าง เราก็ต้องหาวิธีดีกว่าประหยัดกว่าถูกกว่า แต่ว่าคุณภาพเพิ่ม
เดี๋ยวข้างบนเป็นอะไรอะครับ
เป็น line assembly เหมือนกัน
ต่างจากข้างล่างยังไงครับ
เป็นลายประกอบ
ประกอบแล้ว
ประกอบ
ข้างล่างนี่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องคอยทั้งนั้นเลย
อ่าอันนี้อันนี้เป็นประกอบ fan coil เมื่อก่อนเราใช้ข้างบนนี้เป็นโรงงานประกอบ fan coil แล้วก็ condensing สองคู่กันไปเลย ตอนนี้ก็ไปใช้ข้างหลังเป็นส่วนใหญ่ นี่เป็น fan coil ทั้งหมด
ครับ คุณไพรัตน์ครับปกติเนี่ยเวลาคนทั่วไปเขาพูดถึงแอร์เขาก็จะนึกถึงแอร์ตัวที่ติดอยู่ในห้องกับพัดลมคอมเพรสเซอร์ที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้เราเรียกตัวนี้ว่าเป็น fan coil ทำไมถึงเรียกว่า fan coil
fan coil ก็เป็นคอยทำหน้าที่ทำหน้าที่ระบายความเย็น
ก็คือเป่า
เบาออกความเย็นออกมา
ความเย็นเข้ามาในห้องของเรา
แล้วถ้าเป็น condensing ก็จะระบายความร้อน ออกออกไปอีกทีหนึ่ง ระบายความร้อนข้างนอก
ครับ
มันก็จะ balance กันแอร์เนี่ยมันต้องร้อนก่อนแล้วก็ฉีดหัวฉีดเข้ามาเย็น
ครับ
มันตัวนี้เขาเรียกว่า fan coil ตัวนี้
โอเคอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ ตัวที่อยู่ในห้องเราเรียก fan coil นะครับท่านผู้ชม
fan coil ใช่ใช่ คอนข้างนอกเขาเรียก condensing condensing condensing
ข้างนอกคือ condensing นะปกติเราจะติดเรียก
อ่า condensing
compressor compressor
ใช่ condensing ตัวนั้นนะ
ครับ
fan coil ตัวนี้เราก็จะมา ผลิต
ตัวนี้คือรอประกอบ
ได้รอประกอบตัวนี้ เราก็ต้องติด แล้วเทคนิคของเราก็คือตัวนี้มันจะต้องมีกล่องครอบ กัน condense แต่ซึ่งยี่ห้ออื่นเขาไม่มีเราจะมีกล่องครอบตรงนี้เวลาน้ำตรงนี้มันมันเย็นมันก็จะ มันก็จะมีตัวครอบแล้วก็ มันก็ซีลน้ำก็จะไหลลงไปที่ถาดรองน้ำ ยี่ห้ออื่นไม่มีมันก็ condense แล้วมันก็กระจายแล้วสุดท้ายมันก็ไปลงที่ฝ้าลงที่อะไรเนี่ย อันนี้อันนี้เป็น lab test เขาเรียก double screen ตัวนี้เราจะจำลอง ว่า หัวใจเต้นยังไงชีพจรเต้นยังไงเลือดลมเดินยังไงอะไรพวกนี้ปอดเดินยังไงมีจะมีบอกหมด แล้วก็จะมีบอกว่าน้ำยาเนี่ยที่บอกมันเดินยังไงแล้วก็อะไรต่ออะไรแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย ambient ที่แต่ละประเทศ ที่เรามา test
ครับ
ลอง test พอเรา test เสร็จเนี่ยพวกนี้เราก็จะ ส่งไปให้ประเทศนั้นดูว่าสเปคนี้อยู่โอเคไหม ถ้าโอเค เราก็ทำ mock up แล้วก็ส่งตัวอย่างไปให้เขา test จริงอีกทีหนึ่ง
ครับ
พอ test อีกจริงเขา yes เราก็ค่อยผลิต ผลิตปุ๊บเราก็ออกไปอีกตัวหนึ่งว่าคุณไป test นี่ของจริงแล้วนะ มันยังใช้ คุณภาพเหมือนเดิมไหมอะไรเหมือนเดิมไหมคุณยังโอเคไหมถ้าโอเคตอนนี้ก็ผลิตยาว
แต่ว่าห้อง lab test เนี่ย test ตั้งแต่ตอนออกแบบเสร็จแต่ยังไม่ต้องผลิตตัวจริง
ใช่ ใช่
ก็ได้ค่าออกมาจำลองสถานการณ์ได้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
ทำได้แม่นขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โหแม่นมากเพราะว่าเนี่ยเรา วิศวะก็จำลอง body จำลองอะไรแล้วก็จำลองเนี่ยด้วยด้วยคอมพิวเตอร์ที่ที่ที่แม่นยำ มีมีสเปคมีการคำนวณมีการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่บอกว่า ซี เอส เอ็ม ลมเท่าไหร่แล้วความเย็น เท่าไหร่ capacity ยังไงอะไรพวกนี้มีบอกหมดเลย
อ๋อก็ได้เป็นสเปคมาตรฐานวิศวกรเขาดูรู้
ใช่มาตรฐานโอ้อย่างนั้นไม่ได้
ครับ
ไปเราไปตรงนู้นต่อ
ครับ
ตัวเนี้ยเทปเนี่ย test ตัวตัวเนี้ย test ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว balance เกี่ยวกับเรื่อง โวลต์ก็คือหมายถึงว่ามันห้าสิบเฮิร์ตซ์
ครับ
ถ้าไปอเมริกาหกสิบเฮิร์ตซ์ ถ้าเมืองไทยห้าสิบเฮิร์ตซ์เราสามารถที่จะประกอบได้ทั้งห้าสิบและหกสิบ
ครับ
ในเวลาเดียวกัน ไม่มีปัญหาแล้วตัวนี้เป็นตัว record
ครับ
ที่เก็บบันทึกข้อมูลทุกอย่างว่าวันนี้ผลิตอะไรรุ่นไหนยังไงผลิตทั้งหมดถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเรากลับมา repack ดู
ครับ
ว่า revise ดูว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ประกอบรุ่นไหนอะไรยังไงแล้วก็โมเดลตรงกันไหม
อันนี้คือต้อง test ก่อนที่จะแพ็ค
ใช่ใช่เนี่ยนี่เป็น lab test เลยห้องนี้ test ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัว เนี่ย แล้วก็จะ test จริงเดินเครื่องจริง
ครับ
อะไรจริง test ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรา ผิดตัวเดียวไม่ได้นะตัวเดียวหรือ reject กลับหมดเลย ถือว่าวันเที่ยวนี้ไปแสนตัวเนี่ยก็กลับแสนเลย ค่าค่าค่า ขนส่งค่า test ไป
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มละตอนนั้นติดลบละติดลบละ
test เอาดีกว่า test ได้ครั้งหนึ่งนี่กี่ unit นะครับ
ประมาณหกสิบ
หกสิบพร้อมๆกัน
อ่าหกสิบ ไล่ไปเรื่อยมันจะเข้าไปเรื่อยผ่านไปเรื่อย
แล้ว cycle ครั้งหนึ่งนี่กี่นาที
ประมาณอ่าถ้าอยู่ประมาณสัก cycle หนึ่งน่าจะครึ่งชั่วโมง นาทีละสามตัวหลังจากมันลงแล้ว เนี่ย
เขาต้องให้มัน
ใช่
ทดสอบจริง
ใช่ใช่ต้อง test จริงทำจริงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงที่มันเดิน
ครับ
มันจะมี record หมดเลย
ครับ
เนี่ยถ้ามัน on เนี่ยแต่ว่าผ่าน อันนี้เป็นตัวเครื่อง vacuum
ครับ
ดูดดูดอากาศออกเพื่อจะให้เป็นสุญญากาศแล้วเติมยาแล้วค่อยเข้าไปห้องเมื่อกี้
ครับ
ห้อง test ห้องเมื่อกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านห้องนู้นแล้วก็เข้า packaging แล้ว
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าเราเนี่ยเข้าไปดูแทบจะครบทุกแผนกทุก unit นะครับตั้งแต่ต้นวัตถุดิบไปจนถึง คิว ซี Packing พร้อมส่งเลยนะครับก็ต้องขอบคุณคุณไพรัตน์มากๆนะครับทีนี้ปกติเวลาไปเยี่ยมชมโรงงานต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันมักจะต้องมีเรื่องของความลับทางการค้าให้ดูตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้แต่วันนี้เราได้รู้ครบทั้งหมดเลยอยากจะรู้ความในใจว่าทำไมคุณไพรัตน์ถึงอนุญาตให้คนเนี่ยเข้าไปดูได้ทุกๆแผนกในโรงงานได้ขนาดนี้ครับ
เราอยากให้เขามาดู ว่าเรามีเครื่องจักรอย่างไรทำยังไงแล้วทำได้ ขนาดไหนถ้าเราเขาไม่มาดูเราเนี่ยเขาก็หลับตา นึกอยู่งั้นว่าเราทำได้จริงไหมอะไรดีไหมเนี่ยพอเขาได้มาดูเนี่ยเราก็จะได้ รู้ว่าสินค้าเรา เขาเห็นเครื่องจักรเราเขาเห็นผลิตภัณฑ์เราแล้วก็เห็นแลบเราที่จะต้องทำเขาก็มีความมั่นใจหลังจากสินค้าออกมาแล้วเป็น product ที่ที่ดีมีมาตรฐานปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่าโอเคจริงๆลูกค้าแต่ละรายที่มาเนี่ย ไม่มีความเชื่อมั่นและไม่มีความเชื่อถือเลย ในด้าน ว่าเพราะชื่อเสียงเราตอนนั้น ยังไม่มีอะไร ถ้าเขามาดูแล้วเขาก็จะรู้ว่า สินค้าตัวนี้เราทำอะไรแล้วมันได้ คุณภาพแค่ไหนได้มาตรฐานจากอะไรบ้างทำแล้วเป็นยังไงไปถึงขีดความสามารถถึงตรงไหนนะครับแล้วทำได้ ใหญ่มากน้อยแค่ไหนคุณภาพอยู่ที่ตรงใดตรงนี้เราก็เลยทำให้เราต้องเปิดให้ลูกค้าดูเพราะแบรนด์เนี่ยแล้วชื่อเสียงเราตอนนี้ มันยังไม่ ได้ ออกไป ทั่วโลกเท่าไหร่หรือทั่วในประเทศไทยบางท่านก็ยังไม่เห็น นะครับพอมาถึงวันนี้เราก็ต้องเปิดให้ดูเพื่อจะได้เขามา วิเคราะห์และววิจัยเราว่าเราทำได้จริงหรือไม่
ก็เลยเล่าหมดทุกอย่าง
ใช่
ให้เขารู้ว่าเรารู้จริง
ใช่เรารู้จริงเราทำได้จริงถ้าได้มาสัมผัสแล้วเขาก็จะมั่นใจในสิ่งที่เราผลิตหรือทำ ครับ
ก็แปลว่าการผลิตนะครับถ้าตั้งใจเนี่ย
ครับ
ของคนไทย
ครับ
ก็ได้รับการยอมรับได้
ครับ ก็เวลานี้ก็ได้การยอมรับจาก ทั่วโลกนะที่ผม ไปมานี่ก็ ลูกค้าค้าขายกันมา ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็ยังอยู่เหนียวแน่นอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณภาพเราทำแล้ว ไม่มีปัญหา ตรงนี้ทำให้เราเขาขายได้ตลอด
ก็อยู่เบื้องหลังแบรนด์
ครับ
ยี่สิบ แบรนด์
ใช่ครับ
ก็คือเป็นทั้ง โอ อี เอ็ม ให้เขาด้วย
โอ ดี เอ็ม
โอ ดี เอ็ม ออกแบบให้เขาด้วย
ใช่ดีไซน์แล้วออกแบบจริงๆเรามีทั้ง lab test มีทั้งอะไรเนี่ยเราทำให้ อี อาร์ เท่าไหร่ทำอะไรเท่าไหร่เนี่ยลูกค้าเนี่ย พอเขาได้สัมผัสพอคุยหลัก หลักวิศวะเนี่ย วิศวะเขาก็จะรู้ว่า เราทำโอเค แล้วก็สัมผัสได้จับต้องได้จริง
ครับก็ประเด็นที่เราอยากจะเอาอุตสาหกรรมมาอยู่ใกล้ตัวผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยคนไทยเนี่ยมีความเก่งมากเลยในการผลิตนะครับหลายๆแบรนด์ที่เราอาจจะคิดว่าผลิตมาจากต่างประเทศเนี่ยจริงๆคนไทยเนี่ยเป็นคนทำอันนี้จะเรียกว่าเป็นความประทับใจอันที่หนึ่งนะครับทีนี้เรื่องถัดมาทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เหมือนเป็น war room เกี่ยวกับด้านพลังงานครับโรงงานคุณไพรัตน์เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ ตอนนี้เรื่องของการจัดการพลังงานกำลังเป็นเทรนด์เลย ของที่นี่เนี่ยเราทำยังไงบ้างครับ
พลังงานเราตอนนี้เราใช้พลังงาน เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้เราเนี่ย ทำให้ พลังงานเราเนี่ย save เครื่องปรับอากาศเนี่ยก็จะ save energy เข้าไปด้วย เพราะว่าเครื่อง ไอ้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยทำให้เราไป mix กับแอร์ได้แล้วก็การประหยัดไฟเนี่ยก็จะลงมาหลายเปอร์เซ็นต์มากแล้วทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นเพราะว่าสินค้าที่เราผลิตเนี่ยมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยไปสู่การพลังงานสะอาด แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไปสู่ ชุมชนได้ที่ยั่งยืนครับ
เราเริ่มใช้โซลาร์เซลล์มากี่ปีแล้วครับ
โซลาร์เซลล์นี่จะมา ห้าหก ปีแล้ว ห้าหกปี
เร็วเหมือนกัน
ฮะเร็วเหมือนกัน หนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยเราใช้อยู่ถ้าเป็นยอดเงินเนี่ย ประมาณเราน่าจะลดลงไปหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
พอพูดถึงเรื่องของความสะอาดของพลังงานก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของชุมชนสักหน่อยนะครับเราเข้ามานี่ในโซนนี้นี่ชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็โรงงานเนี่ยก็มักจะถูกตั้งคำถามว่า มีท่าทีมีทัศนคติยังไงกับชุมชนกับที่นี่กับชุมชนเนี่ยเราปฏิบัติต่อกันยังไงครับ
เราเรากับชุมชนเนี่ย โรงงานเราเนี่ยมันเป็นโรงงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วมันก็เลยไม่มีอะไรกับ ชุมชน
เสียง
เสียงก็ไม่มี
กลิ่น
กลิ่นก็ไม่มี
มี
น้ำเสียก็ไม่มีทุกอย่างเนี่ยจะสะอาดหมดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรามีการ ถึงจะไม่มีปัญหาก็จริงแต่เราก็ยังทำซีดากับชุมชนทั้งหมดเราจะทำให้มีคุณภาพทุกด้านในตั้งแต่สินค้ามายันชุมชน ขอบคุณ
และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อคิดดีๆ แล้วก็เป็นแบบอย่างในการทำธุรกิจ ซึ่งผมเชื่อแน่ครับว่าสามารถที่จะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลาย ๆ ท่าน แล้วก็หลาย ๆ อุตสาหกรรมได้ครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คุณไพรัตน์เอื้อชูยศนะครับ ประธานบริษัท พี พี เจ Engineering จำกัดนะครับ ที่วันนี้เปิดโรงงานให้เราเข้าเยี่ยมชม แล้วก็ให้ข้อคิดเห็นคำแนะนำดีๆแก่พวกเราครับผม คุณผู้ชมครับ เราก็ได้เห็นขั้นตอนกว่าจะได้มาเป็นแอร์สักเครื่องหนึ่งเขาทำกันอย่างไรแล้ว ซึ่งผ่านหลายขั้นตอนมากทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่แอร์คนไทย สัญชาติไทยไม่แพ้ชาติใดจริง ๆ ครับ และนี่คือเรื่องราวธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้กับอุตสาหาธรรม คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ทาง Facebook Fanpage สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สำหรับวันนี้ผมและทีมงานอุตสาหาธรรมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
ใครที่ตามไม่ทันสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube FTI Channel และฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ